แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาแล้วนะคะ คลังเคาะวันโอนเงินคนละครึ่ง พลัส มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รัฐจ่ายล่าสุด ร้านค้ารับเงิน สองพัน บาท อัปเดตตารางโอนเงินสนับสนุนรอบเก็บตก สอง เดือนสุดท้าย แจกเงินพ่อค้าแม่ค้าค่ะ แจกเงินยังเหลืออีกอย่าลืม ใครได้บ้าง รอบเก็บตก สอง เดือนสุดท้าย ตามให้ทัน พลาดรอบนี้ถือว่าสละสิทธิ์ทันทีอัปเดตข่าวดีให้พ่อค้าแม่ค้าทั่วไทยได้เฮ กระทรวงการคลังกางตารางโอนเงินสนับสนุนโครงการคนละครึ่ง พลัส สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าที่ผ่านเกณฑ์พัฒนาทักษะ Upskill Reskill แต่พลาดรอบแรก เตรียมรับเงินสูงสุด สองพัน บาท เข้าบัญชีถุงเงินในรอบเก็บตกเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์นี้ ย้ำนะคะ หากพลาดรอบนี้ถือว่าสละสิทธิ์ทันทีอัปเดตยอดโอนล่าสุด รัฐจ่ายแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท จากการประมวลผลข้อมูลร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ทั้งสิ้น เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดสิบหก ราย พบว่ามีผู้ประกอบการที่ได้รับเงินสนับสนุนไปแล้วถึง เก้าหมื่นห้าพันห้าสิบเก้า ราย โดยในจำนวนนี้มีร้านค้าที่ได้รับเงินสูงสุดตามสิทธิ์ สองพัน บาท จำนวน สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ราย คิดเป็นร้อยละ สามสิบหก รวมเป็นเม็ดเงินที่รัฐสนับสนุนไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ยังมีร้านค้าอีก สองพันยี่สิบเจ็ด รายที่ยังไม่ได้รับเงิน เนื่องจากตรวจพบว่าไม่มีรายการยอดขายจากโครงการ ในส่วนที่รัฐร่วมจ่ายในช่วงเวลาที่กำหนด เปิดสาเหตุทำไมเงินไม่เข้า ทั้งที่ร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส หากร้านค้าของคุณไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส หรือการแจ้งเตือนในแอปถุงเงิน อาจเกิดจากสาเหตุสำคัญดังนี้ ข้อมูลไม่ตรง เลขบัตรประชาชนหรือเลขผู้เสียภาษีที่ใช้ลงทะเบียนอบรม ไม่ตรงกับข้อมูลในแอปถุงเงิน คะแนนสอบไม่ผ่าน มีผลคะแนนทดสอบหลังเรียน post test ไม่ถึงเกณฑ์ หรือคะแนนหลังเรียนน้อยกว่าก่อนเรียน ยอดขายไม่ถึง สำหรับร้านค้าบน Food Delivery ต้องมียอดสั่งซื้อผ่านโครงการไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้ง ภายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สถานะผิดเงื่อนไข เป็นร้านค้าที่ถูกระงับสิทธิ์ในโครงการภาครัฐมาก่อน หรือเพิ่งเป็นร้านค้าคนละครึ่ง พลัส หลังจากพัฒนาทักษะเสร็จสิ้น การปฏิทิน รอบโอนเงินเก็บตกมกราคมกุมภาพันธ์ หกเก้า สำหรับร้านค้าที่เงินยังไม่เข้าในรอบวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา กรมบัญชีกลางจะดำเนินการติดตามเพื่อโอนเงิน Retry ให้อีกเพียง สอง ครั้งเท่านั้น คือรอบที่ หนึ่ง วันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบที่ สอง วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้อควรระวัง หากพ้นกำหนดรอบโอนเงินวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะถือว่าผู้ประกอบการร้านค้าไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการนี้ ร้านค้าสามารถตรวจสอบประวัติยอดขายได้ง่ายๆด้วยตนเอง ผ่านเมนูสรุปยอดขายในแอปพลิเคชันถุงเงินของธนาคารกรุงไทย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง